Happy birthday to you เนี่ย เฮ้ยหายไปเลยเหรอ อะไรวะ หายไปเลย หายไปเลยเหรอ ไป ไม่แน่นเลยว่ะ ท้องไม่อ้วน อ้วนตรงไหนปากกามาวงเดี๋ยว ปอย ปอย เดวิลเดวิล อะไรพวกมึงเนี่ย ไปชิว หมดเปล่า ฮะ นี่ทำอะไรก่อนดีวะเดวิล คิดอะไรไม่ออกเลยว่ะ เยี่ยวทั้งวันนะมึงวันเนี้ย น้ำเยอะด้วย 8 ปีแล้วครับ ลุงเดวิล โอ้ย อ้าว อะไรของพวกมึง1 คูณ 2 นิ้ว หมดเปล่า ฮะ อยู่กับพ่อไปนานๆนะวิว กินให้หมดอย่าให้เหลือ เอาเหลือไว้กินเย็น เดวิลเดวิล นี่มันพิทบูหรือบูลลี่วะเนี่ยฮะ พิทบูหรือบูลลี่วะเนี่ยโอ๊ยเจ็บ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 เนี่ย ฮะ อมบักเลยอ่ะ <laughs>
โอ้ยมันก็อ้วนน่ารักตัวนี้นะ ทำไมมันอ้วนน่ารักเนี่ยล่ะบ้าบ้าบ้า
กอดกันไหมกอดกันโอ้กอดกัน มีเมียป่ะ ฮะ ต้องมีเมียแล้วเนี่ยฮะต้องมีเมียเพิ่มแล้ววิวอ่ะ เมื่อคืนพ่อลืมหมุนกลับมาเนี่ย เดี๋ยวก็หลุดไปงับหัวชาวบ้านโอ๊ย ขา เดี๋ยวพ่อไปดูอีดำก่อน อีดำมันพร้อมผสมหรือยัง ฮะ ไปไหน มีสอน8 โมงทุกวันเลยเหรอ โอ้คุณแม่ตั้งใจสอนหนังสือนะครับ โอ้ย โอ้โหไอวิวเว้ย เจ็บขาเลย ส่งของขวัญให้ลุงเดวิลเหรอ <laughs> ขอบคุณมากครับ ตาม ไหนดูซิเป็นฮีทหรือยัง พร้อมให้เดวิลซ้ำหรือยังมึงอ่ะ ฮะ ไปเลย อึ๊บ เว้ย จิ๋มยังไม่บวมเลยอ่ะ ไหนเนี่ยขึ้นขึ้น นี่เร็วนี่นี่ ไหนเร็วขึ้นก่อนนี่เร็ว ไหน ไหนเร็วอึ๊บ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 เร็วอึ๊บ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 เร็ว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 จี้เร็วจี้เร็วโอ้ยนี่เร็วเร็วอึ๊บเร็วอึ๊บอึ๊บ เร็ว เอาเร็ว นี่ อ้าวโหสาวน้อยดำๆ เนี่ยที่นอนมันอ่ะดำอ่ะ ครับ นอนอย่างเดียวลูกไม่ต้องกัดต้องเหี้ยอะไรได้ไหม กูขี้เกียจเก็บเนี่ย กระจุยกระจายหมด สวัสดีครับอาจารย์อ้น ดำยังไม่เป็นฮีทเลยเนี่ยจะจับใส่วิวหน่อยฮะ ฉลองวันเกิดมัน <laughs> คันนี้ไปเที่ยวไหนได้บ้างเนี่ย ติดหรือเปล่าวะเนี่ย หนูจอดรถคากุญแจไว้เนี่ย โอ้ย ไอ้ว่าไงแมวเหมียว โอ้ยพอ ขี้เกียจเหนื่อย อ่างทองเหรอ อ่างทองเอาคันนี้ไปได้ไหม อะไรนะ คันล้อดีๆเหรอ ฮะเนี่ยคันนี้ไปได้ไหมอ่างทองอ่ะ ไฮเวล ขี้แตกเลยอ่ะ จักรยานก็ได้อะ อ้วนไหม อ้วน <laughs> มีมองด้วย ขี้โชว์จานอ้นเลยไง เปลี่ยนอะไรอ่ะ ฮะ ไฮเวล จานอ้น หมู <laughs> บูลลี่เนี่ย บูลลี่ชัดๆเลยเนี่ย จักรวาลไปทางไหนบอกหน่อยแอนจะไปโดดเด่นในจักรวาล <laughs> เดี๋ยวทำคอกหมาแม่งตรงนี้เลยง่ายดิ เนาะ ไม่ต้องไปทำที่อื่นแล้วทำมันตรงเนี้ยแหละ เอาไม่ง่ายๆเนี่ย ใจก็อยากจะไปทำตรงนู้น อะไร เอ้า ดูไก่ ทำเลยอ่ะ <laughs> ยังไม่มากันอีกพวกมึง เอ้า สวัสดี ขี่ข้างๆ สวัสดีเพื่อนรัก ไม่รู้มันไปไหนหมดหรือมันเหลือแต่ไอเนี่ย เหลือแต่แม่มันก็ไอ้น้ำเหนือกับน้ำหนาวอะ แล้วก็น้ำชา น้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามหายไปหมดแล้ว ว่าไง ฮะ สบายดีหรือเปล่า เธออยู่นี่เธอมีความสุขไหม ถ้าเธอมีเราไม่เห็นมีความสุขเลย แม่งคุยด้วยก็ไม่คุย หานี่ ว่าไงชักกี้อะจีจี้ ชักกี้ ไอหมาเหี้ย ยังไม่ได้พ่นยาเลยมึงอะ ตัวเป็นขี้กาขี้เกลื่อนหมดมึงเนี่ย เฮ้ย กี่โมงกี่ยามไหมเนี่ย9 โมง 10 โมงอะ ไม่ใส่เสื้อผ้าไม่หนาวไงไม่รู้ โอเค เอาไป มึงฉี่เก่งนะกูจะมือไว้ข้างล่างนะ บ้าบอ อุทัยเทวีอะ <laughs> แล้วเจ้าเป็นตัวอะไรเนี่ยฮะ นั่นอุทัยเทวีแล้วเจ้าเป็นตัวอะไรเนี่ย ไม่ โอ้ย นี่เด้ กินหูหมดเลยเนี่ย อืม ไอ้ อืม เอาแค่จี้มันฉีดเลยก็ได้ไหม อืม เออ เงยหน้าขึ้นดีมาก แต่หมาน้อย แคทไม่อยู่แล้วแจ็คกี้ ถึงแคทป่ะฮะ แจ็คกี้คิดถึงแคทไหม ฮะ อึ๊บโอเค แห้งแล้วเนี่ยตัวแห้งแล้วเนี่ย ฉีดไปวันเดียวเองเนี่ย ไม่กินเหรอข้าวอ่ะ เดี๋ยวไม่ได้กินอีกนะบอกไว้ก่อนนะ ฮะ ไม่ต้องมามอง หลบตาไป ปั้ง ปั้ง อย่าคูอย่าคูไม่คูเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีก